สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้จะมารีวิวเบนโตะจ้ะ เราสั่งเข้ามาเขาจะแพ็คให้เรามาแบบนี้จ้ะ มาตรงเวลาเป๊ะเลยจ้ะ พอหกโมงก็จะปิ้งปองหน้าบ้านเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ ว่าเป็นยังไงเขาแพ็คมาให้เรายังไง คลิปก่อนไม่ได้รีวิวแบบนี้ อันนี้เป็นน้ำแข็งจ้ะ ก็จะมีกระดาษห่อให้รักษาความเย็นไว้ จะออกมาแบบนี้จ้า มีตะเกียบให้คู่หนึ่ง อันนี้แล้วแต่เราจะสั่งจ้ะ ก็จะมีแบบกลมแบบสี่เหลี่ยม แบบใหญ่แบบเล็กมีหลายแบบ เราชอบแบบไหนเราก็สั่งแบบนั้นจ้ะ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ เราไปดูอีกกล่องหนึ่ง ว่าจะออกมาเหมือนกันไหม แวบออกมาแล้วจ้ะ เหมือนกันจ้ะ สั่งมาสามกล่อง จะออกมาแบบนี้จ้ะ น่าทานไหมเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ พอกลับที่เดิมก่อนจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูให้ครบเลยว่าเขาให้มายังไงบ้าง ไปดูอีกถุงหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นข้าวปั้นมาคิซูชิ หน้าตาจะให้มาแบบนี้จ้ะ มีขิง มาถุงหนึ่งตัดให้เสร็จสับ ข้าวก่อนสั่งมาสอง มันเยอะไปกินไม่หมด กลับที่เดิม ไปดูอีกถุงต่อไปจ้า ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมจ้ะเพื่อนๆจ๋า อาหารญี่ปุ่น เหมือนเดิมมีน้ำแข็ง เปิดมา แวบ เหมือนเดิมจ้ะ จะออกมาประมาณนี้จ้ะ ดูเอาก็แล้วกันมีอะไรบ้างน่าทานไหมเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจกันจ้ะ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีความสุขในทุกๆวันจ้ะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า